ที่ปรึกษาจิมมี่ไหล่เผย แอปเปิลเดลีหนังสือพิมพ์กล้าวิจารณ์จีน อาจถูกสั่งปิดอีกไม่กี่วัน นายมาร์คไซมอน ที่ปรึกษาของนายจิมมี่ไหล่ เศรษฐีเจ้าของธุรกิจสื่อมวลชนชาวฮ่องกง เผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า แอปเปิลเดลีเป็นหนังสือพิมพ์ฮ่องกงที่สนับสนุนประชาธิปไตย และกล้าวิจารณ์รัฐบาลจีน จะถูกสั่งปิดในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลังจากเจ้าหน้าที่รัฐอายัดสินทรัพย์ของบริษัทเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน โดยอ้างอำนาจตามกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ ที่ปรึกษารายนี้เผยอีกว่า เน็ตมีเดีย ซึ่งเป็นบริษัทที่ตีพิมพ์หนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าว จะจัดประชุมคณะกรรมการบริหารในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนด้วย ว่าจะไปต่อในทิศทางใด หลังจากโดนอายัดสินทรัพย์